คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูค่ะสองคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อเหตุชิงทรัพย์แล้วเขามีอาวุธนะ
ครับ อะฮะ ครับอะฮะ
อ้อ
คุณผู้ชมนึกถึงภาพกรรไกรออกใช่ปะกรรไกรอ่ะมันเอาออกไปข้างนึงก็จะเหลือ
โอ้โฮ อะฮะ
อา
ข้างนึงที่แหลมๆมาเอาไว้แทง
ใช่
ครับ
แล้วไปก่อเหตุอ่ะคิดดูสิสองเหตุการณ์ห่างกันไม่ถึงห้านาทีตอนแรกไปก่อเหตุกับอาจารย์แล้วเหตุการณ์ที่สองที่กำลังจะดูกล้องวงจรปิดไปก่อเหตุกับแม่บ้านค่ะน่ากลัว
ครับ อืม ครับ
เอาให้เอาให้พี่หนูให้เอาตังค์ได้ได้เอาให้จ้ะแต่มีให้เรื่องให้มันตัวมันจริงไอ้จ้ะไอ้คนไอ้คนไอ้คน จ้ะ จ้ะ อะไรนะ
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โฮ อุกอาจมากอะ
อุกอาจจริง
ใช่
ๆ
ครับ
นี่คือฟ้ายังไม่สว่างเกือบเกือบหกโมงคือมันคงเห็นป้าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก่อเหตุเลยอะนะ
เนี่ย ขับผ่านป้าไปแล้วรอบหนึ่งนะ
รอบนึงแล้วก็วกกลับมาคือเพื่อนเพื่อนที่นั่งซ้อนมาไม่ได้ทันตั้งตัวคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นป้าพอไอ้คนขี่มาถึงลงหาป้าดูเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เออ คือ เนี่ย ๆ ๆ
เออ ล้มเลย
ล้ม โอ้โห
คนดูคลิปบอก "เฮ้ย มึงไม่เตี๊ยมกับเพื่อนเลยเหรอเนี่ย
เออเอ๊ะหรือเพื่อนเมาด้วย
เออ
" เออนั่นสิ
หรือเปล่าไม่รู้
เหมือนเมาอะ
แต่ฝั่งคนก่อเหตุคือไปประชิดตัวป้าป้าคือถอยหลังไปติดกำแพงติดพุ่มไม้แล้วจังหวะนี้มุมนี้ค่ะแล้วป้าคำกระเป๋ากางเกงบอกว่าทั้งเนื้อทั้งตัวน่ะ
เนี่ย ๆ ๆ ครับ
เนี่ย มีแค่เนี้ย
มีเท่านี้เอาให้ไปร้อยสิบมันไม่เชื่อรู้ไหมดอม
เนี่ยมันค้นอะ
มันไม่เชื่อแล้วมันคำดูอีก
โอ้ ยังจะมาค้นเองอีก
ใช่โกหกหรือเปล่ามีมากกว่านี้อีกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ คุณลองคิดถึงใจป้าตอนนั้นสิ
ใช
ป้าทำอะไรไม่ถูกยกมือไหว้
่
เออ
แล้วอะค่ะโอ้แล้วหลังจากนั้นนะมันก็ไปขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่หนีไปโอ้คุณผู้ชมแต่ที่บอกว่าก่อเหตุอ่ะสองเหตุการณ์ห่างกันไม่ถึงห้านาทีรอบที่ป้าโดนอ่ะที่ป้าโดนเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่สองนะแต่อันนี้เหตุการณ์แรกดูสิตีห้าสี่สิบหกค่ะคนนี้คือเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย
ครับ นี่ครับ
นี่หกสิบห้าปีแล้วนะอายุน่ะ
ครับนี่ ๆมันมาแล้ว
เดินอยู่
แล้วดูสิมาก่อเหตุโอ้โหอาจารย์กำลังจะไปทำงานมันประชิดตัวลงมาขู่แบบเดียวกันเลย
โอ้ ๆ แต่นี่เหมือนใช้อาวุธทำร้ายแล้วอะ
ใช้อาวุธแล้วก็ทำร้ายด้วยเพราะเอาไอ้กรรไกรอ่ะกรรไกรที่แหลมๆมาขู่
ครับโอ๊ย โอ๊ย
อาจารย์ขัดขืนไงก็เลยโดนแทงเข้าแขนไปแล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือสรุปคือสองเคสสองเหตุการณ์ค่ะไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะเกิดขึ้นกับอาจารย์มหาวิทยาลัยก่อนนะแล้วก็ห่างกันไม่ถึงสะไม่ถึงห้านาทีไป
ครับ
ก็เป็นแม่บ้าน
ก่อเหตุกับแม่บ้านอีก
ครับ
อืม
อยู่อยู่ที่ซอยสุวรรณสวัสดิ์ค่ะแถวแถวสาทรเนี้ยเองคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะตำรวจสน.ทุ่งมหาเมฆอ่ะจับได้ละ
เออ ดี
สองคนนี้ขอดูหน้าหน่อย
ใคร ๆ ไหนดูหน้า
ครับ
โอ้
หน่อยสิ
เฟรมอภิเชษอายุยี่สิบแปดกับณัฐพัฒน์หรือว่าเอกอายุยี่สิบเจ็ดของกลางก็คือกรรไกรอ่ะที่มันมีอยู่ข้างเดียวอ่ะเอาไปแทงอาจารย์นะคะ
โอ้โฮ
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์คันเดียวกันไหมอะดอมอันนี้มันเหลืองๆเหรอ
เหมือนจะคนละคันนะ
เออ
อ๋อ
เออ คันตอนโดนจับเนี่ยเหลือง ๆ นะ
ใช่ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมซึ่ง สองคนนี้ก็รับสารภาพบอกว่าขี่รถตระเวนไปขู่จะเอาทรัพย์ถ้าเกิดคนไหนขัดขืนก็เอากรรไกรนั่นน่ะแทงเงินที่ได้เอาไปทำอะไรฮะเฟรมเอาไปทำอะไรฮะเอกซื้อยาเอาไป
ครับ
อืม
เที่ยวตำรวจก็คิดว่าเฟรมกับเอกเนี่ยน่าจะเคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งแล้วแหละ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมใครที่เคยโดนอยู่แถวๆนั้นนะแถวๆสาทรเส้นนั้นนะซอยสุวรรณสวัสดิ์ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบ
ครับ
เออ
นี้โดนแบบนี้มาชี้ตัวเพิ่มเติมได้ที่สน.ทุ่งมหาเมฆเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยต่างกรรมต่างวาระโทษมันจะได้เพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ ดูสิ ทางอาจารย์ก็รอดชีวิตได้นะ
ใช่
เออ
อืม
ดูเฟรมกับเอก เอ๊ะ มือก็ครบ ขาก็ครบ
ครับ
เออ
โอ้ ไม่ทำงานเองล่ะ
อืม